โดยหมอเอี้ยง ผลิตและจำหน่ายสมุนไพรคุณภาพดี ขอแนะนำยาหม่องโอสถทิพย์ไพรสดบัวบาน สนใจเป็นตัวแทนโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สอง สอง ห้า หก หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม หก แปด จะส่งพนักงานเก็บเงินทุกจังหวัด บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชน คุ้มค่าอุ่นใจฉับไวในบริการ ปิโตรนัทยอดน้ำมันเครื่องใส่เลือดอิตาลี มีทั้งน้ำมันเครื่องจักรยานยนต์ รถยนต์ เรืออุตสาหกรรม ปิโตรนัทหล่อลื่นเพื่อคุณ ศิลปินเหินฟ้ามาลัยเงินชุดบ่าวผู้ให้ โดยบริษัท Select Life Music จำกัด คุณเฉลียวอยู่วิทยาจากบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด กระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับ โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี Common Rail สามพัน ใหม่ ไดเกียว ทู ที เครื่องฟิตสตาร์ติดง่าย บริษัทโกมินโปรดักต์จำกัด ยาดมโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน คุณสิริชัยแดงสุภาจากบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด น้ำจิ้มไก่แม่ประนอม บริษัทเจเพรสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดชนะชัยเจเพรส เครื่องดื่มหมีคอมมานโด สองพัน เข้มเต็มพิกัด สายพ่นยายูชิกาวะคุ้มค่าทนทาน ไม้อัดขุมตะวันทั้งสวยทั้งแกร่งทนทานใช้งานง่าย ยาหม่องตราถ้วยทองพกพาทาถูสูดดมมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว อาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและบรรเทาเป็นไข้ บรรเทาได้ด้วยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงเก้าเหรียญบริษัทเอทีเพื่อนเกษตรไทยจำกัด ปุ๋ยตราเพื่อนเกษตรไทย และฟลามิกเจล เจลบรรเทาอาการปวดและอักเสบของกล้ามเนื้อ และนิไวเพล็กชนิดเม็ดเคลือบน้ำตาล ช่วยบำรุงร่างกายและบรรเทาอาการเหน็บชา เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทสยามเภสัชจำกัดค่ะ
ครับมาติดตามสำหรับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยลุมพินีเกิดไกลครับททบห้าถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาครับเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับนี่แหละครับประการจากล้านนา Pethnamek สอศิริวัฒน์ครับฝ่ายแดงส่วน Buakaw ปอประมุขที่รำมวยอยู่ขณะนี้นะครับเป็นแชมป์ ไหว้ครูนะครับประจำเดือนกันยายนเลยทีเดียวครับสำหรับ Buakaw ปอประมุข ลีลาการไหว้ครูครับ ลำลึกถึงครูบาอาจารย์ครับโดยเวทีลุมพินีนี่ส่งเสริมมาตลอดนะครับสำหรับรางวัล ก็มีการประกาศรางวัล หนึ่งหมื่น บาทครับสำหรับวันเกิดสนามด้วยครับของเวทีลุมพินี ใครจะเป็นแชมป์ประจำปีครับการลำไหว้ครูนะครับตอนนี้ Buakaw ปอประมุขไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่กันเลยครับฝ่ายแดงคือ Pethnamek สอศิริวัฒน์ครับมีชื่อจริงว่าสว่างสุริยะวงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับจากอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่โดยหัดมวยครั้งแรกกับคุณประพันธ์คำชุ่มนะครับ ชกมวยครั้งแรกใช้ชื่อว่าสิงห์ชัยน้อยสิทธิสุรพันธ์ครับเป็นอดีตแชมป์สภามวยไทยโลกรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับแล้วก็แชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนที่เชียงใหม่สนามสุดท้ายครับหัวหน้าคณะคือคุณสุทัศน์วิ ละยานะครับผู้จัดการคือคุณวิชิตภัยนันท์หรือฉลามขาวครับเทรนเนอร์ทอนสะพานหลวงสถิติการชกครับเจ็ดสิบเก้าครั้งชนะหกสิบเอ็ดแพ้สิบหกเสมอสองฟอร์มสุดท้ายนี่ชนะ Buakaw ปอประมุขมาครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือ Buakaw ปอประมุขมีชื่อจริงว่าสมบัติบัญชาเมฆครับอายุยี่สิบปีจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยจบการศึกษากศนครับม.ปลาย ก็มีชกมวยครั้งแรกใช้ชื่อว่าดำทมินเกียรติหมู่สี่นะครับเป็นอดีตแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์และแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ด้วยครับโดยเทรนเนอร์ก็คือทางด้านของ หัวหน้าคณะและผู้จัดการครับกำนันแกครับ pramuk โรจนตันนะครับสถิติการชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครั้งชนะเก้าสิบห้าแพ้ยี่สิบเจ็ดเสมอสองฟอร์มสุดท้ายนี่แพ้คะแนน Pethnamek สอศิริวัฒน์มาครับ
มีรายการมวยในวันที่ ยี่สิบเก้า รายการนี้ปิ่นสินชัยนะครับมาจากรายการนี้ดีน่าดูเลยนะครับโดยคุณสยามปิ่นสินชัย รายการนี้ก็มีแสนเชิงเล็กจะชกกับโพแก้วใหม่คู่นี้สุดๆดุดุนะครับ ยี่สิบเก้า แล้วก็คู่เอก สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับน้ำหนักคือเพชรตาปี ไทยแลนด์หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นี่เป็นคู่มวยยี่สิบเก้าในรายการศึก ปิ่นสินชัยเงินล้านนะครับแล้วก็เกียรติเพชรรายการเงินล้านอีกนัดหนึ่งมาดูว่าทองไทยจะชกกับดาวโรจน์นพเดชมาในวันที่หนึ่งนะครับในวันศุกร์ที่หนึ่งแล้วก็มีทั้งปิ่นสยาม จะชกกับยุทธนาโอ้โหน่าดูทั้งนั้นนะครับในวันที่หนึ่งนี่เป็นคู่มวยในวันที่หนึ่งเกียรติเพชรส่วนรายการมวยในศึกดาวรุ่งเพชรสุภาพันธ์กับกอสมชายในวันพุธที่สามสิบตุลาคมสนามมวยทรัพย์สมบัติแม่ขรีพัทลุงรายการในเสียบู้นะครับได้จัดเอาลมเหนือเพชรสุภาพันธ์กับอินทรีขาวเกียรติน้องไข่แล้วก็มีมวยทั้งหมดสิบสี่คู่จะเริ่มเวลาสองทุ่มนะครับสองทุ่มวันที่สามสิบ ในศึกดาวรุ่งเพชรสุภาพันธ์และในวันที่สี่ ก็ที่สนามมวยทุ่งสงทักษิณนครศรีธรรมราชนะครับในรายการศึกดาวรุ่งเพชรดีเสียนาวสนับสนุนรายการนี้วิชัยพลายด้วง และจ่าเปียกนะครับตชดมี ยอดธงชัยนะครับสสุวัชชัยกับเพชรใหม่โชคลดาแล้วก็เด่นชัยเจดีโลหะกับลูกกรอกทองเกียรติสุนทร แล้วก็มี ขวัญเงินนะครับโชคลดากับฟ้าสถาน นี่เป็นคู่มวย ในวันที่สี่ ที่สนามมวยทุ่งสงทักษิณแล้วก็ชมรมนักเรียนในสิบเหล่าแพทย์รุ่น สองทับยี่สิบห้า ขอเชิญร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จัดโดยคณะกรรมการจังหวัดกาญจนบุรีในวันเสาร์ที่สองนะครับเวลาก็เที่ยงณสโมสรโรงเรียนโรงเรียนสตรีกาญจนานุเคราะห์อำเภอเมืองกาญจนบุรีจ่าสิบเอกเชิดชัยหงสกุลหัวหน้าฝ่ายจัดงาน มา นี่นะครับฝ่ายน้ำเงิน Buakaw นะครับปอประมุข ก็เรื่องไหว้ครูนี่ไม่ต้องห่วงเลยฝ่ายแดงนี่ ฝ่ายแดงดาวลำปางนะครับวันนี้ถอดมงคลให้เองเลยนี่ของเนชั่นไวประกันชีวิต วันนี้เนชั่นไวนี่แหมไม่ต้องห่วงเลยนะครับถึงถึงไหนถึงกันวันนี้ดาวลำปางก็เลยถอดมงคลให้ให้เลยในฐานะที่ Pethnamek นี่เป็นมวยเหนือเป็นมวยจากหางดงเชียงใหม่ ดาวก็อยู่ ลำปางฉะนั้นคู่นี้แล้วก็น้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินก็ เป็นนักชกค่าย Por pramuk กำนันอยู่ข้างล่างนะครับกำนันไม่ขึ้นไปให้กับทีมงานและเทรนเนอร์และผู้ที่สนับสนุนก็ถอดมงคลให้กับทาง Buakaw Por pramuk นะครับ
ครับสำหรับมวยคู่นี้ทางด้าน Buakaw นะเป็นธนโดราจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งอาวุธ Muay Thai นั้นหลากหลายครบเครื่องนะครับครั้งที่แล้วนี่ก็ว่ากันแพ้ไปเพราะใจพี่ใจน้องส่วนทางด้านมุมแดงนะครับประการจากล้านนานะครับ Pethnamek เป็นมวยซ้ายนะครับอาวุธทั้งหมัดทั้งศอกและ Buakaw นั้นมีศอกขวานะครับทางด้าน Pethnamek ก็มีศอกซ้ายแข้งซ้ายนะซึ่งเป็นอาวุธหลักของนักมวยทั้งคู่ก็คงจะพิสูจน์กันนะครับว่าวันนี้ทฤษฎีของใจพี่ใจน้องนะฮะว่าบรรดาแฟนมวยที่ให้คอนเซปต์กันไว้คุณสมิงขาวครับบอกว่าใจน้องนั้นมักจะแพ้พ่ายแพ้ใจพี่ในช่วงท้ายช่วงปลายนะครับทฤษฎีบทนี้จะพิสูจน์กันแล้วว่าธนโรร้ายจากจังหวัดสุรินทร์นั้นนะครับว่าเป็นนักชกนะครับที่โตวันโตคืนขึ้นมานะถ้าตลอดมวยนี่ก็ถือว่าใช้ได้ถามกำนันกำนันก็บอกว่าอยู่ที่ใจ
ครับนี่เป็นคู่มวยคู่เอกนะครับคุณสุชัยก็คอมเมนต์ให้ให้ฟังเลยว่าจะยังไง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 นี่นี่ฉะนั้นเราดูแล้วก็ให้คะแนนไปด้วยความดุเดือดนี่ วันนี้มาตัวนิดเดียวฟ้าเพชรน้อยเนี่ยศอกคมจริงๆหล่อเอาถึงแตกปกตินี่ถ้าบัวลุมพินีเนี่ยนะถ้าแตกไม่เละตุ้มเป๊ะแล้วนี่นะไม่ถึงกับทั้งคิ้วเนี่ยนะยังไงก็ยังไงก็ให้ชกฉะนั้นอย่างว่าแหละแตกเนี่ยที่เห็นแตกข้างหน้าอาจจะประมาณสักแปดเข็มข้างในนี้อาจจะเย็บยี่แปด ฉะนั้นถ้าแตกเนี่ยเนชั่นไวด์ก็ให้ด้วยคนทำแตกก็ได้ด้วยแต่แอนตาซินนี่รับไปเลยเข็มละห้าร้อยบาทแน่นอนเลย
ครับก็เป็นสวัสดิการของบรรดานักชกที่ขึ้นชกในศึก Muay Thai ลุมพินีเกลือไกรนะครับนอกจากเงินรางวัลก็อย่างตัวอย่างฮะมวยรอบพยัคฆ์ร้ายทวินสเปเชียลซึ่งเป็นมวยแค่หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งร้อยปอนด์นะคุณสมิงขาวครับรับไปแล้ว
ครับ
สองแสน บาทสำหรับผู้ชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศนะครับถึงแม้จะแตกแต่ก็ยังได้อีกหนึ่งแสน
โอ้โห นี่นะครับ แม่ตอนนี้ลุมพินีนี่เงินทางนั้นและสาวหน้านี่มวยโตโยต้านี่รับรางวัลไปชนะเลิศสามแสนผู้แพ้นี่รับไปสองแสนโอ้โหเงินเงินสุดอ้าวล้มไปทีหนึ่ง ในฐานะที่เห็นว่าผมเคยแพ้ตัดขาให้ดูเลยและอย่าลืมว่าเจ้าพระยาบ้านเฮานะครับเชิงสะพานอรุณอมรินทร์ปิ่นเกล้าศูนย์รวมความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ทุกคืนมีตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยนกแลไปไหนนี่ไม่ต้องห่วงเลยที่นั่นนี่ลูกทุ่งลูกทุ่งเต็มว่างั้นเถอะแกเอาลูกทุ่งมาได้ลดราคาครึ่งเดียวด้วยนี่ที่นั่นมีหมอลำมีและโดยเฉพาะอย่างคุณเป๋โปสเตอร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยทำที่ไหนนี่ ไปโรดไปดีตลอดเลยพอนานๆเข้าอ้าวโดนเอาคืนอีกแล้วฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเจ้าพญาบ้านเฮานี่ดีมากๆเลยอ้าวแล้วก็สส Siriwat นะครับขจรประสาทขอเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลคืนนี้นะครับที่วัดบางคลานหลวงพ่อเงินนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรพบกับ เอกราชสุวรรณภูมิกระเป๋าแบนแฟนทิ้งไปด้วยทศพลแหล่ก็ไปกาญจนามาสิริก็ไปมนัสโนนุชประชาสัมพันธ์มาเลยทีเดียว
ครับมาดูครับแหมคู่เอกแล้วครับตอนนี้คู่เอกศึกมวยไทยลุมพินีเกิดไกลครับฟันศอกเลยประการจากล้านนา Buakaw ปอประมุขครับแหมใช้จังหวะนี่รอจะจัดการคอครับแหมรางวัล
ได้นักมวยนอกในสามยกน้ำมันเครื่องเกียวมอบไป สองพัน ไทยสิงห์ยนต์การเกษตรผู้นำเรื่องเครื่องสีข้าวรถเกี่ยวนวดข้าวตัวนี้รุ่นมอเตอร์นอยรุ่นใหม่มอบทองให้สองบาทมารุ่นมอเตอร์นอยนี่ดีเหลือเกินแล้วก็มีคอมโด สองพัน เข้มเต็มพิกัดมีทีวีสีโซนยี่สิบเอ็ดนิ้วให้ผู้ชนะคู่เอก คู่ดูเดือดประจำสัปดาห์แล้วก็ผู้แพ้รับเครื่องใช้ไฟฟ้ามิซูชิต้าไปอย่าลองเล่าตราเก้าเหรียญสองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงมีรางวัลให้คู่สองคู่สามน้ำมันเครื่องปิโตนัทก็มีรางวัลให้เหมือนเดิมทำให้คู่ชกแตกอีก สองพัน ปอกุ้งเผาด้วยคุณปัญญาทองไทยนะครับ มีทั้งอาหารสุดๆรัชดาคาบาเร่เนี่ยคืนวันละสามรอบ แล้วก็อย่าลืมว่าแตกนี่เข็มละห้าร้อยแอนตาซินเลยเป็นผู้ที่เริ่มและส่งเสริมกันมาตลอด เบนด้าห้าร้อยนีโอติก้าบาร์มทิฟฟี่ และอย่าลืมว่าทอดทอดย่างๆนะครับต้องน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมของบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมนี่มีไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชนิดเลยทีเดียวมาตรฐานนะครับผ่าน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง ด้วยมวยคู่เอกคู่นี้ผู้ชนะนี่รับไปเลย ห้าพัน จากโตโยต้านะครับโตโยต้านี่รถดีๆทั้งนั้นเลยทีเดียวทุกรุ่นนี่ซื้อได้เลยนะครับตอนนี้คอมเบอร์เรล สามพัน นะครับ สามพัน รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยสปอร์ตไรเดอร์สปอร์ตครุยเซอร์ของโตโยต้าเคมอเตอร์ไปที่นี่เลยนะครับ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
ครับก็ฝากรายการมวยทางภาคอีสานไว้ศึกดาวรุ่งก่อแชมป์ฟาร์มนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับซึ่งผู้นำรายการในวันนั้นนะครับศึกดาวรุ่งก่อแชมป์ฟาร์มนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผู้นำรายการก้องล่าเกียรติสามอปะทะกับดาราไทยสิทธิ์เกรียงไก่นะครับรองคู่เอกก็มีรถรงน้อยดาวแปดริ้วนะครับซึ่งจะเจอกับบินเดี่ยวสวนอาหารถังทองนะครับสร้างพร้อมด้วยคู่มวยในรายการอีกสิบกว่าคู่นะครับศึกดาวรุ่งกอแชมป์ฟาร์มนัดประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมแล้วก็ไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับยอดมวยไทยโรตารี่มหากุศลนะครับที่เวทีการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจัดโดยคุณประเสริฐกระจ่างจัดนะครับนายกโรตารี่ผู้นำรายการนะครับศึกยอดมวยไทยโรตารี่นั้นก็เป็นการพบกันระหว่างศรีสมเด็จลูกเจ้าพ่อมเหสักกับศักดาออนันต์แล้วก็มีมงกุฎเพชรววิสิทธิ์กับฉัตรพันน้อยสอศรีสมพงษ์
ตอนนี้ไปบนเวทีคุณเป็กกี้ครับ
มาดูครับจังหวะของทั้งคู่ครับประการจากล้านนาครับ ตอนนี้ ทางด้านของ Pethnamek สอศิวัฒน์ครับเดินเข้าไปรับอาวุธครับมาแต่รับแต่ว่ารับต้องมีสวนครับออกไปสวนด้วยหมัดซ้ายครับ นี่ครับท่าทรหดหัวจิตหัวใจความแกร่งครับมาดูครับทางด้านของ Buakaw ปอประมุขนี่มาจากถิ่นชะโอ้ยเกี่ยวก้านคอครับมาจังหวะนี้ครับรอจังหวะนานแล้วครับ Buakaw ประมุขจิ้มหมัดขวาอีกทีหนึ่ง มาต่อยหมัดขวาตรงครับ โอ้โหดูครับคู่นี้นี่ ต้องเดือดแน่ๆสำหรับศึกมวยไทยลุมพินีเกิดไกลครับช่องห้าแฟนมวยนี่พิสูจน์ด้วยสายตาได้ครับดูกันผ่านจอทีวีและที่เวทีลุมพินีครับ โดยคู่มวยยังมีอีกนะครับแหมหลังจากการถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นนำศึกเพชรสุภาพันธ์กับธนศักดิ์ว
ปอกุ้งเผารับประทานอาหารแล้วก็ดูคาบาเร่โดยคุณอมรินทร์นี่เป็นตัวแทนนี่จำหน้ากันได้ตลอดนะครับไปบนเวทีเลยครับ
ครับมาสส Siriwat ขจรประสาทครับขอเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลคืนนี้ครับที่วัดบางคลานหลวงพ่อเงินครับอำเภอโพ้นทะเลจังหวัดพิจิตรครับพบกับเอกราชสุวรรณภูมิครับทศพล หิมพานต์และกาญจนามาสิริครับประชาสัมพันธ์โดยมนัสโนนุชนะครับ ตอนนี้ครับยกที่สามครับมาทางด้านของประการล้านนา Pethnamek ส Siriwat เดินเข้าไปรับแข้งรับเข่าของ Buakaw ปอประมุขเลยทีเดียวครับคุณชิชัด
ครับมวยนี้นะครับมวยคู่นี้สังเกตได้ดีนะเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาออกอาวุธแต่ละครั้งแต่ละดอกนี่ก็จะรับกันเข้าเป็นแบบเนื้อเนื้อเพราะทางมวยนะครับทรงมวยทางมวยซ้ายอ่าแล้วก็โดยเฉพาะเป็นมวยรุ่นใหญ่นะครับออกอาวุธกันทีสะเทือนทั้งเวทีครับคุณเปกกี้ครับขวาของ Buakaw ซ้ายของพระการจากล้านนาหรือว่า Pethnamek นะครับมวยคู่นี้นะก็คงจะว่ากันจนถึงหยดสุดท้ายนะครับในเรื่องของความรุนแรงหัวจิตหัวใจในช่วงท้ายนั้นก็ต้องมาลุ้นกันว่า Buakaw จะถอดหรือเปล่าในเรื่องของหัวจิตหัวใจคุณเปกกี้ครับ
ครับแหมเด็กจากถิ่นช้างนะครับหัวใจต้องใหญ่เท่าช้างครับแหมมาจาก อำเภอสำโรงทาบครับจังหวัดสุรินทร์ครับถิ่นช้างครับ Buakaw ปอประมุขนี่พยายามจะเกี่ยวก้านคอครับต่อยหมัดขวาครับอัปคัตเข้าไปแหมดูครับติดตามกันตอนนี้ Buakaw ปอประมุขครับ เอามาแล้วครับคุณวิชิตภัยอนันต์ฉลามขาวตรงมุมแหมยังมีอย่างเบิกเลิกเป็นสินชัยด้วยครับแหมเป็นสตาฟเทรนเนอร์ ของแคมป์ไพอนันต์เขาโอ้ยแข้งซ้ายครับแม่อย่านะครับโอ้ยแม่อย่าโดนเยอะ Buakaw บอกอย่าโดนเยอะทำได้ดีครับพระเอก ตอนนี้ Pethnamek ยังรับอยู่ครับดูครับหัวจิตหัวใจพลังของประกาศล้านนาครับแข้งซ้ายโต้ไปครับแม่ Buakaw
โดนทีไปทีหนึ่งแล้ว แม่ผิวนี่ค่ะโอ้โหซ้ายของ Pethnamek เล่นแรง วันนี้ Buakaw บอกว่า มาเหอะ ผมไม่กลัวแล้วแฟนหาว่าผมผิวดำแล้วยังหาว่าผมใจใจไม่ร้อยอีกวันนี้เต็มที่เต็มเหยียดเลยนี่กำนันมาเองเลยนะครับ กำนันนี่แม่ถ้าเอาหัวใจของพรสวรรค์มาใส่แล้วก็เป็นเรื่อง Buakaw อ้าวซ้ายของ Pethnamek อ้าวแทง โอ้โหมวยวันนี้จัดนี่นี่นี่ให้ท่านได้ชมนะครับการถ่ายทอดทางช่องห้าบ่ายสองโมงที่ลุมพินีนี่เลย ไดมอนด์บรอดคาสติ้งจำกัดโดยคุณธเนศแสงแก้วแล้วก็โปรโมเตอร์วิรัตวชิรรัตนาวงศ์แล้วก็ถ่ายทอดไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดประเทศนะครับในระบบ Global Network ให้ท่านได้ชมการ ชกในวันนี้เลยทีเดียวนะครับคู่เอกวันนี้เดินตลอด Pethnamek นี่แชมป์มวยรอบโตโยต้านะครับที่เชียงใหม่นู่น เอาโอ้ขวาโต้ โอ้โหวันนี้ดำดำ ดอทคอม นี่ ไม่กลัวนะครับเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหเตะทิ้ง สะเทือนไปทางราวโตโต้ขวาอย่าเพิ่งหมดยกก่อนกรรมการธีระมาอย่าลืมนะครับว่าทอดทอดย่างย่างนะครับต้องน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม ก็ ของบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมผ่าน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง แล้วก็เรื่องแตกนี่ต้องยกให้แอนตาซินเลยนะครับเข็มละห้าร้อยใครแตกก็แล้วแต่ค่ารักษาพยาบาลเตะกันคออีกหนึ่งหมื่นมีรางวัลเยอะเลยมวยคู่เอกคู่นี้นะครับ โตโยต้า โตโยต้าของเคมอเตอร์ มีโชว์รูมสิบแปดแห่งศูนย์บริการอีกสิบเอ็ดแห่งนะครับ ไปที่เคมอเตอร์และสบายใจการต้อนรับสุดยอดต้องรถโตโยต้านะครับ สปอร์ตไรเดอร์สปอร์ตครูเซอร์ตอนนี้แหม สามพัน คอมเร็วนะครับ ไปที่ลาดพร้าวก็ได้คุณตุ๋ยต้อนรับอยู่เอ้าขวาอีกทีหนึ่งดำ ดอทคอม Buakaw เตะขวาเข้าไปอีก โอ้โห Pethnamek โดนอีกแล้วมาแต่ว่าหัวใจเด็ดซ้ายโต้คืนเอาตัดทีเดียวอ้าวตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง มาชกอย่างนี้กรรมการชื่นชอบเหลือเกินกรรมการไม่ชอบมวยไม่ต่อยเอา โอ้โห โกรธกันมาแรมปีเลยบอกกำนันแล้ววันนี้ผมสู้เต็มเหยียด Buakaw เอาซ้ายอีกทีหนึ่งของ Pethnamek เอาโอ้โหซ้ายอีกดอกหนึ่ง โอ้โหดุเดือดจริงๆนะครับ
โอ้โหแหมทางด้าน Pethnamek นี่ครับนี่โดนไม่มีย่นไม่มียุบไม่มีท้อเลยครับตอนนี้ความพยายามอยู่ตรงไหนครับความสำเร็จอยู่ตรงนั้นหรือไม่ดูครับแหม Buakaw นี่แข้งขวานี่เตะข้างเดียวเลยครับ แหมสีข้างของ Pethnamek นี่สะเทือนเลยครับโอ้ยแหมเอาครับจิ้มบัดซ้ายครับ Pethnamek ประการจากล้านนาแหมมวยหางดงครับจากเชียงใหม่ครับนี่ครับเมืองเหนือที่ค่าตัวแพงที่สุดแล้วครับในเมืองไทยขณะนี้ เป็นแชมป์โตโยต้ามาราธอนที่เชียงใหม่ครับมารับไปสามแสนเมื่อปีที่แล้ว โอ้สามแสนสี่เลยทีเดียวครับมา Pethnamek นี่ครั้งที่แล้วน็อกด้วยนะครับ ตอนนี้มาติดตามครับดูเกมการแข่งขันอีกครั้งครับ Buakaw นี่เอาละครับแข้งซ้าย ทางจะปลอดโปร่งโถโอ้ยเตะก้านคอครับแหมเอียงกระเทเล่เลย Pethnamek เตะซ้ายครับยัดออกไปโอ้ยดันออกไปมาเสียหลักครับ Pethnamek ลุกขึ้นมาใหม่นี่แหละครับ หัวจิตหัวใจไม่ต้องไปพูดถึงครับแหมอยู่ที่ร่างกายเท่านั้นแหละครับ Pethnamek ชนนี่ต้องชนให้ถึงดีกาครับไม่ต้องกลัวครับแม่ค่ายของคุณวิชิตภายนันนี่เตะซ้ายหน่อยซ้ายครับออกมา Buakaw ครับอย่าหน้าถอดสีนะครับแหมถ้าเกิดตาขาวมากปากตาดำนี่ยุ่งเหมือนกันเอาละครับโอ้ยดันแทงเข่าขวาครับ Buakaw Por pramuk กดคอไว้กดแล้วตั้งกำแพงหน้าครับแหม Pethnamek คืนด้วยแข้งซ้ายครับโอ้ยหน้า Buakaw Buakaw แหมตอนนี้ Pethnamek โอ้ย Buakaw เตะขวามา Buakaw ดันแทงเข่าขวาครับ แม่ดูจังหวะของ Buakaw นี่ยังแน่นและยังเหนียวครับวันนี้แข็งเหลือเกินครับคุณยิ่ชัด
ครับสำหรับทางด้าน Buakaw นะซึ่งเป็น ถึงแม้จะเป็นนักชกรุ่นน้องนะ
ถนนสุขาภิบาลสามบางกะปิแล้วก็วีว่าแดนนะครับจะเปิดวันที่สิบสี่พฤศจิกาแน่นอนนะครับโดยคุณปื๊ดเมรีในเครือเมรีกรุ๊ปตอนนี้ไปบนเวทีเลยครับ
ยกสุดท้ายครับมายกสุดท้ายมาติดตามครับสำหรับคู่เอกศึกมวยไทยลุมพินีเกิดไกลครับฝ่ายแดง Pethnamek ส Siriwat น้ำเงิน Buakaw ปอประมุขครับ
ครับความมันนั้นก็ยังคงมีเหลืออยู่อีกยกหนึ่งนะครับก็ฝากไปถึงบรรดา แฟนมวยจังหวัดอ่างทองนะครับ ทางด้านอาจารย์ไพบูลย์บุญแทนนะครับฝากไปถึงบรรดาแฟนมวยนะครับไปเที่ยวงานประจำปีวัดชัยโยวรวิหารอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนะครับการเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับสำหรับแฟนมวยนั้นในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามพฤศจิกายนนะครับมีมวยกลางแปลงให้ชมฟรีนะครับน้ำไม่ท่วมด้วยฮะจังหวัดอ่างทองครับคุณสมิงขาวครับ
แม่ตอนนี้ ที่นครสวรรค์น้ำยังท่วมอยู่วันนั้นผมไปบึงบรเพชรก็มีทั้ง เดลินิวไปแจกนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปเยอะน้ำท่าท่วมแล้วก็แม่เห็นแล้วก็บางทีบางครั้งนี่เราต้องช่วยกันนะครับเราอยู่แนวหลังต้องช่วยแนวหน้าด้วยบางทีบางครั้งนี่เอาไปบนเวทีดีกว่ามวยกำลังมันครับ
โอ้ยโอ้ยการคอครับมาทางด้านของ Buakaw ครับแม่กับเด็ดขาดไปเลยครับ Buakaw แม่ตวัดแข้งขวาเข้าก้านคอครับเพลินกาดซ้ายไม่ตกครับ ทางด้านของ Pethnamek ประการล้านนาครับดันแทงเข่าซ้ายครับตอนนี้ยังบู๊กันถึงดีกาอยู่เลยทีเดียวครับมาติดตามกัน Pethnamek เดินมาสี่ยกยกห้าตั้งรับอยู่ครับ Buakaw เดินเข้าไปใส่ครับมาทีมของกำนันแกครับคนบ้านชะแปดริ้วบอกว่าไม่ได้ต้องลุย Buakaw มาสัปดาห์หน้าครับอย่าลืมศึกดีฟอดี คอมมาเร็ว สามพัน นะครับมามวยไทยมาราธอนนะครับสัปดาห์หน้ามีสั้นๆด้วยเอาละครับมาดอกนี้จังหวะเตะของ Buakaw ปอประมุขครับ
เอาเหอะ ทำท่าจะดีนะครับตอนนี้มาตั้งหลักตั้งรับ หลายคนหลายตัวแล้วนะครับพอทำท่าจะมาจะมาตั้งรับนี่เสียใจตอนหลังก็มีเยอะโอ้โห โดนซ้ายของ Buakaw ไปดอกหนึ่งโอ้โห Buakaw วันนี้มากันไม่ สู้เสียงเฮไม่เลิกนะครับวันนี้โตโยต้านี่คู่เอกนี่รับไปเลย ห้าพัน ผู้ชนะนะครับจากเคมอเตอร์ โชว์รูมสิบแปดแห่งศูนย์บริการสิบเอ็ดแห่งนะครับไปซื้อที่นี่เลยลาดพร้าวนี่ศูนย์ใหญ่ด้วยนะครับใหญ่เลยตอนนี้แม่ต้องยกให้เลยเคมอเตอร์นี่ยอดขายนี่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับไปที่นี่เลย ตอนนี้ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับ
มาดูครับ ปลายยกสุดท้ายแล้วครับปีกองเชิดแล้วครับฝ่ายแดงประการล้านนาครับ Pethnamek สอศิริวัฒน์น้ำเงินน้องดำดอทคอมนะครับ Buakaw Por pramuk ตัดสินใจของเขาจะผิดพลาดไหมครับแหมปลายยกไม่เดินนะครับตอนนี้ พี่แยมครับพันเอกธีระนวังวลารับใบคะแนนแรกครับจากพี่โต้งเลิศชายเจตสานนท์มาที่อาจารย์สุรจิตเอื้อเฟื้อครับท่านสุดท้ายอาจารย์ระดมนบางช้างครับชูมือให้ Pethnamek สอศิริวัฒน์ครับแหมชนะไปด้วยความแกร่งอีกครั้งหนึ่งครับคุณชี้ชัด
ครับไปหยุดให้คะแนนตัวเองซะก่อนนะสำหรับ Buakaw